ภาวะใด ถ้าพร้อมแล้ว ภาพมาครับ มาแล้วครับวชิระตากสินครับ
ก็อันนี้เป็นข้อมือแน่ๆค่ะ แล้วก็เห็นว่าเหมือนเป็นตุ่มตรงบริเวณข้อพับข้อมือ คิดว่าเป็นคำตอบคือ carpal ganglion cyst ค่ะ
และนี่เป็นคำตอบที่ ถูกต้องได้ไปแล้วหนึ่งคะแนนนะครับวชิระตากสินนะครับเยี่ยมยอดมากมันเป็นยังไงโรคนี้มันเป็นยังไงคะน้องบัวน้องพล
ครับก็โรคนี้เป็นโรคที่เป็นถุงน้ำหรือว่าเป็นซีสนะครับบริเวณข้อมือครับผมก็เป็นโรคที่แบบว่าไม่ได้เป็นอันตรายอะไรครับถ้าเกิดคนไข้มีก็สามารถมาหาหมอครับแล้วก็หมอก็สามารถเจาะเพื่อระบายตัวน้ำที่อยู่ในถุงน้ำออกได้ครับ
สาเหตุเกิดจากอะไรครับ
ก็อาจจะเกิดจากการพวกแบบใช้งานข้อมือเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แม่นครับแม่นครับ <laughs> อันนี้อย่างที่น้องพูดค่อนข้างถูกต้องเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นมันเป็นถุงน้ำแต่อย่างอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงว่าถุงน้ำนี่มันออกมาจากเยื่อหุ้มข้อครับแต่ว่าอันนี้มันมีประเด็นนิดนึงว่าตำแหน่งของตรงนี้มันอยู่ใกล้กับเส้นเลือดแดงแล้วการรักษาถ้ามีอาการจริงการผ่าตัดก็เป็นการรักษาครับผมเดี๋ยวก็ที่อย่างน้องบอกว่าการรักษาจริงการเจาะออกบีบแต่กดลงเนี่ยครับมันก็มันมีการรักษาแบบนี้ได้แต่ว่ามีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำได้เนาะ
โอเคขอบคุณครับเยี่ยมยอดครับได้ไปหนึ่งคะแนนกับวชิระตากสินครับ และนี่คือข้อต่อไปนะครับภาพมาครับ โอ้โหวชิระตากสินอีกแล้วโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น
จากภาพที่เห็นเป็นรูปข้อเท้าของเด็กนะครับผมก็โดยข้อเท้ามีลักษณะเป็นพลิกเข้าด้านในแล้วก็ลักษณะงอเข้าด้านในนะครับก็เป็นลักษณะของ congenital club foot ครับผม
ถ้าถูกเข้ารอบเลยนะครับและนี่เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง ทุกคนดูมั่นใจกันหมดเลยนะฮะโอ้โหเยี่ยมยอดจริงๆ
ค่ะก็โรคนี้เป็นโรคที่มักเกิดในเด็กค่ะก็จริงๆก็จะมีสองแบบเป็นโรคที่เป็นตั้งแต่กำเนิดก็คือ congenital หรือเป็นโรคที่มีสาเหตุมาจากสาเหตุอื่นเช่นมีสาเหตุทางระบบประสาทค่ะคือ clubfoot เนี่ยค่ะจะประกอบไปด้วยลักษณะสำคัญสี่อย่างค่ะท่องง่ายๆว่า CAVE หรือ ซี เอ วี อี ค่ะตัว C ก็คือเป็น
คาวัส
cavus foot ค่ะตัว A ก็คือ adductus ก็คือตัวนิ้วเท้าเนี่ยจะชี้เข้าตัว V ก็คือเป็น varus ค่ะ
วารัส
E ก็คือเป็น equinus ค่ะก็วิธีการรักษาเนี่ยก็คือจะเรียกว่า Ponseti method ค่ะก็คือเป็นการให้ตัวน้องเด็กเนี่ยทำการใส่เฝือก
ค่อยๆดัดเฝือกครับผมเปลี่ยนเรื่อยๆจนแบบว่าเท้าค่อยๆกลับมาเป็นรูปเดิมครับผม
นี่นักศึกษาแพทย์หรือแพทย์ประจำบ้านครับ โอ้โหน้องสุดยอดมากนะครับ อันนี้ก็เป็นโรคที่เรียกว่า common นะฮะแต่ว่าก็ที่ตอบมาก็คือถูกหมด
ผมอยากเสริมเพิ่มเติมนิดนึงว่าจริงๆโรคนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นปกติก็ได้นะครับถ้าคุณหมอเด็กหรือว่าคุณหมอสูที่ทำคลอดมาเห็นน้องเนี่ยเท้าปุกเนาะจริงๆเราแค่ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยพยายามไปดัดเท้าแล้วก็หรือเขี่ยเขี่ยเท้าให้น้องเขาแบะแปรเท้าออกมาเดี๋ยวก็หายได้นะครับไม่กี่เดือนแต่ถ้าดัดกลับมาไม่ได้ต้องใส่เฝือกที่น้องบอกซึ่งตอบอย่างกับ resident เลยครับอาจารย์
นั่นก็หมายความว่านะครับวชิระตากสินนะครับน้องบัวน้องพลผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยครับยินดีด้วยฮะ เอาล่ะตอนนี้เหลือมอธรรมศาสตร์กับพระมงกุฎตอนนี้ทั้งสองทีมยังไม่มีคะแนนเลยเอาใจช่วยนะครับภาพมาครับ โอ้โหพระมงกุฎครับน้องบีม เห็นอะไรฮะ
ก็เห็นนิ้วครับผมคือนิ้วที่ข้อนิ้วปลายส่วนปลายครับมัน extension ครับผมก็คิดว่าเคสนี้เป็นเคสนี้เป็น
Mallet finger ครับผม
และนี่เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง เยี่ยมยอดครับ บีมเหมือนแบบตอบไปแล้วก็ไม่มั่นใจใช่หรือไม่ใช่ทำไมอ่ะ
ครับก็พูดผิดนิดหน่อยครับ
เมื่อกี้พูดผิดจริงๆ อันนี้มัน flexion ครับผม แต่เมื่อกี้
ครับ
แบบพูดผิดไปว่าเป็นแบบ
พูดพูดผิด
extension
อ่าเมื่อกี้คือตื่นเต้นใช่ไหมครับ
ครับตื่นเต้นครับ
อ่ะอธิบายหน่อยครับ
ครับก็โรคนี้นะครับมักเกิดกับคนที่เล่นกีฬาครับเช่นสมมุติว่าเราเล่นบาสอยู่แล้วบาสไปกระแทกบริเวณที่นิ้วครับผม
มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า อี ดี ครับผมเป็นตัว
ครับ
extensor digitorum มันจะเป็นแบบตัวเชื่อมอยู่ระหว่าง bone ครับผมมันเกิดการ avulsion ไปแล้วก็จะทำให้นิ้วออกมาเป็นลักษณะดังรูปครับผม
ฮะเพิ่มเติมได้นะครับคุณหมอฮะ
ก็เป็นอย่างที่น้องบอกเลยครับก็เป็นจากเส้นเอ็นเดิมมันมีมีเส้นเอ็นอยู่สำหรับเอาไว้เหยียดนิ้วนะครับก็ตอนกระแทกเนี่ยก็คือเหมือนอย่างที่น้องบอกว่าตอนเล่นบาสเรารับบาสเนี่ยเราอยู่ในท่าที่นิ้วเหยียดแล้วมีลูกบอลมากระแทกโดยตรงมันทำให้เกิดไอ้ตัวเส้นเอ็นตัวนี้มันขาดครับมันก็เลยเหยียดนิ้วไม่ขึ้นครับการรักษาเนี่ยต้องไปใส่ที่ดามประมาณสักหกสัปดาห์ครับ
ครับ